ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีแม่ลูกกำพร้าคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันด้วยความทุกข์ยากลำบากหลาย เพราะต้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆโดยการไปฮับจ้างเลี้ยงสัตว์เลี้ยงให้ชาวบ้านเพื่อนำเงินที่ได้มาแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวกำพร้าเป็นเด็กดีฮู้จักเฮ็ดเวียกช่วยเหลือแม่และช่วยเหลือชาวบ้านในยามจำเป็น จั่งเฮ็ดให้ชาวบ้านฮู้สึกฮักใคร่ในตัวของกำพร้าและเกิดความอีดูตนสงสารจั่งได้ห่อข้าวห่อน้ำให้กำพร้ามากิน จนอยู่มามื้อหนึ่งยายตำผู้เป็นแม่ได้นอนจับไข้ลุกไปไสบ่ได้จั่งเฮ็ดให้กำพร้าฮู้สึกเป็นห่วงแม่ของตนเป็นอย่างมากแต่ถึงว่ากำพร้าจะเป็นห่วงแม่เพียงใดแต่ตนเองนั้นก็จำใจต้องไปเลี้ยงสัตว์ให้ชาวบ้านเพราะถ้าบ่ไปตนเองจะเอาเงินมาแต่ไสไปซื้อหวานซื้อยามาปิ่นปัวแม่เมื่อเป็นแนวนั้นกำพร้าจึงได้บอกกับแม่ออกไปว่า
แม่เอ๋ยแม่อดทนเอาก่อนนะเดี๋ยวลูกจะออกไปหับจ้างเลี้ยงควายให้ชาวบ้านก่อนเด้อเพื่อที่ลูกจะมีเงินไปซื้อหวานซื้อยาให้แม่แม่จะได้หายดีไวๆไปโลดลูกบ่ต้องเป็นห่วงแม่ดอกเพราะถ้าลูกบ่ไปเฮาทั้งสองก็จะอดตายนะ
ครับแม่เดี๋ยวลูกจะหีบไปหีบกลับเด้อเมื่อเว้าจบกำผาก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปเลี้ยงควายให้ชาวบ้านตามปกติเมื่อมาหอดก้างป่ากำผาก็เลี้ยงควายให้ชาวบ้านด้วยความตั้งใจและกำผาก็ได้นั่งเลี้ยงควายให้ชาวบ้านเป็นเวลาโดนจนเมื่อยล้าก่อนที่กำผาจะจมพึมพำคนเดียวออกมาว่า
โอ้ยเลี้ยงควายจนหมดมือก็จังแม่นมันเมื่อยเอาแท้เดอยากจะกลับเมื่อเบิ่งแม่ก็กลับบ่ได้ละป้านใดหนอจังสิได้กลับเถือเมื่อยก็พ่อเมื่อยหิวก็พ่อหิวน้องควายตัวใหญ่เอ๋ยมึงกินหญ้าทากูอยู่นี่เด้อเดี๋ยวกูสิลงไปกินน้ำอยู่ห้วยน้ำใกล้ๆนี่ก่อนมึงอย่าสิหนีไปไสเด็ดขาดเด้อน้องควายเดี๋ยวอ้ายสุดหล่อจะรีบไปรีบกลับ
นั่นล่ะครับเมื่อเว้าจบกำผาก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปที่ห้วยน้ำเมื่อกำผาเดินทางมาฮอดห้วยน้ำแล้วกลับเกิดสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นพอมีเสือโคร่งโตใหญ่ได้เข้ามาคุบกินควายของชาวบ้านที่กำผาเป็นคนหับเลี้ยงไว้กำผาเมื่อกลับมาจากห้วยน้ำก็เห็นควายของชาวบ้านที่ตนเลี้ยงไว้ได้ถูกเสือกินไปแล้วจังเฮ็ดให้กำผาอ้าปากค้างตกใจสุดขีดก่อนที่กำผาจะเว้าด้วยความตกใจออกไปว่า
โอ้ยตายตายแล้วมันแม่นตัวอีหยังมากินควายของชาวบ้านทุกเท่าไหร่แห้งทุกเติมโอยมาเลี้ยงควายให้ชาวบ้านคิดว่าจะได้เงินไปซื้อหวานซื้อยาปินปัวแหม่สุดท้ายควายของชาวบ้านกระถือกอีหยังกินกับบ่หูละกูจะกลับบ้านแนวใดแล้วจะเอาเงินแต่ไสมาใส่หนี้ค่าควายให้ชาวบ้านเฮ้ยเวรกรรมจริงเก่งแม่ของกูก็สิหายตายละตายแล้ว
นั่นล่ะครับ เซียงฮู้สึกย้านกลัวหลาย เพราะถ้ากลับเมือตนจะเอาเงินแต่ไสมาใช้หนี้ควายให้ชาวบ้าน และตนเองก็จะถืกแม่ฮ้าย และอาจจะถืกเจ้าของควายลงโทษ ขับไล่หนีออกจากหมู่บ้านก็เป็นไปได้ เมื่อคิดได้คือแนวนั้น กำพร้าจึงได้มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าเลิก เพื่อหลบหนีปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อมาฮอดกลางป่าเลิก กำพร้าก็ได้ขึ้นมาลี้อยู่เทิงต้นไม้ และก็คิดว่าจะนอนอยู่เทิงต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ จนกว่าชาวบ้านจะตามหาตนเห็น กำพร้าได้อาศัยอยู่เทิงต้นไม้เป็นเวลาโดนเติบ ก็ได้มีเสือ มีหมูป่า หมี แล้วก็เหง็น สี่เสี่ยวสัตว์ได้มานั่งลมกันอยู่ก้องต้นไม้บ่อนที่กำพร้าอยู่ เมื่อเป็นคือแนวนั้น กำพร้าจึงได้เงี่ยงหูฟังด้วยความตั้งใจ ก่อนที่จะได้ยินเสือเว้าออกมาว่า
จั่งใดสี่เสี่ยวของพวกเฮาบ่ได้อยู่ครบหน้าครบตากันโดนละใด กูว่าพวกเฮามาพบกันในเทื่อนี้ พวกเฮาลองเล่าประสบการณ์ชีวิตของไผลาวสู่กันฟังเบิ่ง เออ เป็นแนวคิดที่ดีหลาย กูก็อยากฮู้คือกัน ว่าวีรกรรมชีวิตของพวกมึงผ่านหยังมาบ้าง แล้วไผจะเป็นคนเล่าประสบการณ์ชีวิตสู่หมู่เพื่อนฟังก่อน
เดี๋ยวกูเองจะเป็นคนเล่าก่อน เพราะมื้อวานนี้กูได้ไปเลาะหลายบ่อนหลายที่ และก็เลาะไปหลายบ้านหลายเมือง แต่ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ทางทิศตะเวนออก ได้มีครอบครัวหนึ่งซึ่งมีลูกสาวงามงาม และหน้าตาเป็นตาฮักเอาแท้ แต่ถ้ากูเป็นคน กูจะจีบเอานางมาเป็นเมียให้ได้
ส่วนว่ากูหั้นมันโหดเกินไป เพราะว่ามื้อวานนี้กูได้ไปเลาะดูดกินหมากสาลี และก็เลาะดูดกินมันของชาวบ้าน พอกูกำลังกินกำลังแซ่บๆ ก็เลยถืกชาวบ้านเอาหมากกระทุนไล่ยิงกูเอาแถวว่า เมื่อกูเห็นเป็นเช่นนั้น กูก็ย้านกลัวแล่นหนีตายอย่างบ่คิดชีวิต จนแล่นหนีมาลี้อยู่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งว่าถ้ำที่กูไปแล่นหนีไปลี้หั้น ปรากฏว่ามีไหเงินไหคำแนวละหน่วย แต่ว่ากูหั้นติเป็นเพียงหมูป่า ไหเงินไหคำเหล่านั้นจะบ่มีประโยชน์อิหยังกับกู ส่วนว่ากูหั้นติได้เลาะกินควายของชาวบ้าน เมื่อกินควายของชาวบ้านแล้วแล้ว กูก็ฮู้สึกเมื่อยและหิวน้ำหลาย เมื่อเป็นคือแนวนั้น กูก็เลยซอกหาน้ำกิน แต่บ่ว่ากูจะซอกหาแนวใด แต่ก็บ่มีทางเห็น แต่พอซอกไปซอกมา กูก็เลยเห็นน้ำส้างแห่งหนึ่ง ที่มีน้ำเต็มจนไหลล้นออกมา ซึ่งว่าเป็นน้ำที่ใสเย็นที่สุด แต่เมื่อกูได้กินเข้าไปแล้ว ก็ฮู้สึกว่ามีเหื่อมีแฮงเป็นพิเศษ และหมู่บ้านลุ่มนั้นก็กำลังขาดน้ำอยู่พอดี แถมกูยังได้ยินชาวบ้านเขาเว้ากันว่า ถ้าผู้ใดสามารถหาน้ำกินน้ำใช้ให้หมู่บ้านได้ พวกเขาก็จะยกผู้นั้นให้เป็นพ่อบ้านทันที
ส่วนว่ากูหั้นติไปเลาะหากินตามปกติ ก็เลยไปเจอเครือเผือกเครือมันเป็นจำนวนหลาย ถ้าเอามาเกือหมูหรือให้สัตว์เลี้ยงกิน คงจะบ่เกิน 3 วัน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็คงจะตุ้ยอย่างแน่นอน คันถ้าแม่นกูเป็นคน กูก็จะเอาหัวเผือกหัวมันนี่ล่ะไปเลี้ยงสัตว์ให้เป็นเศรษฐกิจ
และเมื่อสัตว์ทั้งสี่สนทนากันแล้ว พวกเขาก็ได้แยกย้ายไปทางไผทางมัน ส่วนกำพร้าที่อยู่เทิงต้นไม้ก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่สัตว์ทั้งสี่สนทนากัน จั่งเฮ็ดให้กำพร้าฮู้สึกดีอกดีใจหลาย และฮู้สึกขอบคุณสัตว์ทั้งสี่ที่เฮ็ดให้ตนตาสว่าง และจะเฮ็ดให้ตนร่ำรวยเป็นเศรษฐีในอนาคตได้ เช้าวันถัดไป กำพร้าก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปที่หมู่บ้านที่มีความแห้งแล้งขาดน้ำ ตามที่เสือได้เล่ามาโดยความมีหวัง เมื่อมาฮอดหมู่บ้าน กำพร้าก็ฮู้สึกหิวน้ำหลายจนทนบ่ไหว จั่งได้มาขอน้ำกินนำชาวบ้าน
ท่านตาเอ๋ย ท่านตาพอสิมีน้ำให้ผมกินอยู่บ่ ผมขอกินน้ำจักกึกจักไดแน่ถอน ตอนนี้ผมหิวน้ำหลาย เพราะผมเดินทางไกล
โอ้ย กูบ่มีน้ำให้มึงกินดอก เพราะว่ากูเองหรือคนอยู่ในหมู่บ้าน ต่างก็พากันขาดน้ำและก็หิวน้ำกันจนหมด ก่อนที่พวกกูจะได้น้ำมากิน มันบ่แม่นเรื่องง่าย เพราะต้องเดินทางออกไปหาน้ำตั้งหลายวันกว่าจะได้น้ำกินเพียงเล็กน้อย จนตอนนี้ถ้าบุคคลใดค้นพบแหล่งน้ำมาให้ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นได้กินได้ใช้ พวกเขาก็จะยกบุคคลนั้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้านทันที
โอ้ย ให้ผมกินน้ำแน่เถิดหนา ผมจะกินเพียงหน่อยเดียวเอง พอกระทังความหิว เมื่อกินแล้วผมขอสัญญาว่า ผมจะไปซอกหาแหล่งน้ำมาให้พวกชาวบ้านกินเองดอก และผมก็กล้าการันตีเลยว่า จะไปซอกหาแหล่งน้ำให้พวกชาวบ้านได้กินได้ใช้ บ่เกินภายในมื้อเดียวก็เห็นดอกอันแหล่งน้ำหั้น
นั่นล่ะครับ ชายแก่เมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็นึกคิดคราวหนึ่ง ก่อนที่จะเอาน้ำให้กำพร้ากิน กำพร้าเมื่อกินอิ่มแล้วก็ได้เว้าออกมาอีกว่า
ผมต้องขอบใจตาหลายๆ เด้อที่เอาน้ำให้ผมกิน เดี๋ยวผมจะพาตาไปเลาะหาแหล่งน้ำเอง และต่อไปนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านจะบ่ขาดน้ำอีกต่อไป
เมื่อเว้าจบ กำพร้าก็ได้พาชายแก่แล้วมุ่งหน้าเดินทางไปบ่อน้ำสร้างที่มีน้ำล้นออกตามเสือได้เล่ามาในมื้อวานนี้ ทั้งสองได้มุ่งหน้าเดินทางเป็นเวลาโดนเติบ จนในที่สุดทั้งสองก็ได้พบกับน้ำสร้างที่มีน้ำล้นออกตามที่เสือได้เว้าแท้ จั่งเฮ็ดให้กำพร้าและชายแก่ดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ชายแก่จะระดมคนขุดฮ่องเหมือง จนมาฮอดภายในหมู่บ้าน จนในที่สุดชาวบ้านทั้งหลายก็ได้มีน้ำกินน้ำใช้ จั่งเฮ็ดให้พวกชาวบ้านทั้งหลายซาบซึ้งในตัวกำพร้าเป็นอย่างมาก ที่พวกเขามีน้ำกินน้ำใช้อย่างบ่ขาด ก่อนที่หัวหน้าหมู่บ้านจะเว้าออกมาว่า กูในนามตางหน้าให้หมู่บ้าน ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนี้ ขอขอบอกขอบใจชายหนุ่มผู้รูปหล่อที่มีชื่อนามว่าเซียงกำพร้าหลายๆ เด้อ ถ้าบ่มีชายรูปหล่อคนนี้ช่วยหมู่บ้านของพวกเฮาไว้ หมู่บ้านของพวกเฮาก็จะพบแต่ความยุ่งยากเพราะขาดน้ำ พวกกูต้องขอบใจมึงหลายๆ เด้อ
บ่เป็นหยังดอกที่ผมมุ่งหน้าเดินทางมาในหมู่บ้านนี้ ก็เพราะมาหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านได้กินได้ใช้กันนี่ล่ะ
โอ้ จิตใจของมึงช่างดียิ่งนัก กูและชาวบ้านซาบซึ้งใจจริงๆ และกูเองในนามที่เป็นพ่อบ้าน ขอแต่งตั้งชายหนุ่มคนหล่อคนนี้ เป็นพ่อใหญ่บ้านคนใหม่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เพราะกูเองก็เฒ่าแก่ชราหลายแล้ว ให้เด็กยุคใหม่ปกครองบ้านเมือง คงจะเฮ็ดให้บ้านเมืองเจริญไวก่อน
ผมต้องขอบใจหลายๆ เด้อที่ให้โอกาสผม และเชื่อมั่นในตัวของผม
หลังจากนั้นเซียงกำพร้าก็ได้ขึ้นเป็นพ่อบ้าน และได้ปกครองหมู่บ้าน โดยการนำพาชาวบ้านทำมาค้าขาย และสร้างบ้านแปงเฮือนจนบ้านเมืองมีความสงบสุข และฮุ่งเฮืองศรีวิไลหลาย นับตั้งแต่นั้นมาเซียงกำพร้าก็ได้เอาแม่ของตนมาอยู่นำ และก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเวลาก็ผ่านไปได้หลายปี เซียงกำพร้าก็ได้เติบใหญ่เต็มบ่าว และยังสืบต่อปกครองบ้านเมืองนี้ และนำพาชาวบ้านสืบต่อมา ก่อนที่ชาวบ้านคนหนึ่งจะเว้าออกมาว่า
เซียงหัวหน้าหมู่บ้านเอ๋ย ตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านก็ได้ใหญ่เต็มบ่าวแล้ว และก็น่าจะเอาเมียสร้างครอบครัวได้แล้ว เดี๋ยวพวกผมจะเป็นคนหาเมียให้ เอาคนที่มีหน้าตาโสมงาม เหมาะกับท่านหัวหน้าอย่างแน่นอน
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก เมื่อฮอดเวลามันก็สิมีเองดอก เพราะว่าผมเองยังบ่ทันคิดเรื่องนี้ซ้ำ
แต่ว่าท่านหัวหน้าต้องเอาได๋ เพราะว่านี่ก็ถึงวัยที่ท่านจะต้องสร้างครอบครัวแล้ว เพราะมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองให้ท่านได้เชยชม
โอ้ย จั่งใดก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาเมียแล้วบ่นี่ ถ้ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องเอา พวกท่านบ่ต้องเป็นห่วงดอก เดี๋ยวผมจะเป็นคนซอกหาเอง
คันซั้นก็ยิ่งเป็นการดีแหละท่านพ่อบ้านเอ๋ย
เมื่อเว้าจบ เซียงซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน พร้อมด้วยลูกน้องทั้งหลายและเฒ่าแก่ ซึ่งเป็นผู้ที่ฮู้ดีเรื่องศาสนา และฮีตคองประเพณี แล้วก็มุ่งหน้าเดินทางไปหมู่บ้านที่เหงียนได้เล่าให้ฟังในมื้อนั้น และเมื่อมาฮอด เซียงซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้เห็นหญิงสาวที่เหงียนได้เล่าให้ฟังในมื้อนั้นแท้ จั่งเฮ็ดให้เซียงตกตะลึงตาค้าง เพราะว่าหญิงสาวที่อยู่ต่อหน้าของตนนั้น ซึ่งน่าฮักแสนหวานราวกับปานนางฟ้า ซึ่งว่าหญิงสาวเมื่อเห็นเซียงหัวหน้าหมู่บ้านที่มีหน้าตาหล่อเหลาเอาการและรูปทรงสง่า ก็ฮู้สึกเขินอายเช่นเดียวกัน ก่อนที่ทั้งสองจะสนทนากันออกมาว่า
โอ้ย หญิงสาวในจินตนาการตะวานี่ เคยได้ยินแต่เขากล่าวขานกันว่าหญิงสาวบ้านนี้งามอีหลี แต่มาเห็นตัวจริงแล้วก็ปรากฏว่างามอีหลีหั่นล่ะ
โอ้ยเด้หนอ ผู้บ่าวบ้านใดสมาปากหวานแท้ คนแบบนี้สงสัยจะเจ้าชู้บ่จักเด้
ถึงว่าผมจะเป็นคนหน้าตาดีและเจ้าชู้เพียงใด และเมื่อมาเห็นคุณแล้ว คนหน้าตาดีและเจ้าชู้คือผม ก็เจ้าชู้บ่ออกแล้ว และผมก็คงจะกลับบ้านบ่ได้แล้ว ถ้าว่าผมบ่ได้คุณมาเป็นเมียคู่ชีวิต
โอ้ย เห็นกันครั้งแรกก็อยากได้แล้วบ่ มันสิบ่ไวเกินไปบ่ ดิฉันบ่ได้ใจง่ายได้เด้อ สิบอกให้
ผมว่ามันบ่มีหยังไวเกินไปดอก ถ้าพวกเฮาทั้งสองมีใจฮักแท้ เห็นกันเพียงวินาทีเดียวก็สามารถอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตแล้ว
ตาย คุณคือเว้าแบบนั้น คือว่าเว้าให้ดิฉันฮักคุณแท้เด้
ถ้าพวกเฮาทั้งสองฮักกันก็เข้าสู่ประตูวิวาห์เลยเต เพราะว่าผมเกียมมาหมดแล้ว
ถ้าคุณว่าแนวนั้นก็จัดไปอย่าให้เสีย อะอะอะ ฮู้สึกหมานโว้ย
เมื่อทั้งสองตกลงปลงใจกันแล้ว พวกเขาทั้งสองก็ได้เข้าสู่ประตูวิวา ตามฮีตคองประเพณี นับตั้งแต่นั้นมา เซียงก็ได้เมียเป็นฝั่งเป็นฝา และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหลาย และเมื่อเซียงหัวหน้าหมู่บ้านได้สร้างครอบครัวมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เซียงก็ได้พาลูกบ้านพร้อมบริวาร แล้วมุ่งหน้าเดินทางไปถ้ำที่มีทรัพย์สมบัติตามที่หมูป่าได้เล่ามาในมื้อนั้น เมื่อมาฮอดถ้ำก็พบว่ามีไหเงินไหคำแนวละหน่วย ตามที่หมูป่าได้เล่ามาแท้ จั่งเฮ็ดให้เซียงหัวหน้าหมู่บ้านและลูกบ้านต่างก็พากันดีอกดีใจหลาย ก่อนที่เซียงหัวหน้าหมู่บ้านพร้อมด้วยลูกบ้านจะพากันขนเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายเมือสร้างบ้านแปงเมืองสืบต่อไป จั่งเฮ็ดให้บ้านเมืองยิ่งฮุ่งเฮืองศรีวิไลขึ้นตื่มอีก แต่ถึงว่าบ้านเมืองจะฮุ่งเฮืองศรีวิไลเพียงใด แต่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านผัดจ่อยผอม เซียงหัวหน้าหมู่บ้านเมื่อเห็นคือแนวนั้น ก็ได้ตีฆ้องฮ้องป่าวเอิ้นหาชาวบ้าน เพื่อปรึกษาหารือในเรื่องนี้ เรื่องอาหารการกินของสัตว์เลี้ยง แต่ก็บ่มีข้อสรุปเลยว่าจะเฮ็ดแนวใด เมื่อเป็นคือแนวนั้น เซียงซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็คิดได้ว่า หมีเคยเล่าให้ตนฟังในเมื่อก่อน ว่าอยู่ในป่าเลิกมีหัวเผือกหัวมันอย่างหลวงหลาย เมื่อคิดได้คือแนวนั้น เซียงจึงได้เว้ากับลูกบ้านออกไปว่า
แนวนี้ผมพอสิฮู้อยู่ว่าจะเฮ็ดแนวใดสัตว์เลี้ยงของพวกเฮาจึงจะตุ้ยพีดีงามเหมือนดังปกติ
เฮ็ดแนวใดล่ะท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้าลองเว้ามาเบิ่ง
บ่ยากดอก ผมจะพาอ้ายๆพี่ๆทั้งหลาย เข้าไปขุดหัวเผือกหัวมันอยู่ในป่า แล้วเอามาเกือสัตว์เลี้ยงของพวกเฮา ฮับฮองว่าบ่เกิน 3 วัน สัตว์เลี้ยงของพวกเฮาจะต้องตุ้ยพีดีงามอย่างแน่นอน
เมื่อเว้าจบ เซียงซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน รวมทั้งเป็นพระเอกในเรื่องนี้ ก็ได้พาชาวบ้านมุ่งหน้าเดินทางไปขุดเอาหัวเผือกหัวมัน ตามที่หมีโตนั้นเคยเล่าไว้ เมื่อมาฮอดกลางป่าเลิก เซียงพร้อมด้วยลูกบ้านก็ได้หัวเผือกหัวมันเป็นจำนวนหลวงหลาย จั่งเฮ็ดให้พวกเขาดีใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะพากันกลับ เมื่อกลับมาฮอดบ้าน ชาวบ้านก็ได้เอาหัวเผือกหัวมันที่ได้มาเกือหมูของพวกเขา ที่มีตนตัวจ่อยผอมเป็นอย่างมาก แต่เมื่อชาวบ้านเอาหัวเผือกหัวมันเกือสัตว์เลี้ยงบ่พอเท่าใดวัน จั่งเฮ็ดให้สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านใหญ่โตและตุ้ยขึ้นอย่างไววา จั่งเฮ็ดให้พวกชาวบ้านดีอกดีใจหลายที่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาตุ้ยพีดีงามทุกโต นับแต่นั้นมา เซียงหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้นำพาชาวบ้านทำมาหากิน และปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร นอกจากนั้นยังสร้างบ้านแปงเฮือนของชาวบ้าน จนหมู่บ้านฮุ่งเฮืองศรีวิไลและอยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา จบบริบูรณ์ ก็จบแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้ ท้ายนี้ก็ขอขอบใจทุกคนที่น่าฮักทั้งหลาย ที่ฮับฟังฮับชมจนจบ และก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อครับเด้อ